ทีมกรุ๊ปให้ระวังน้ำท่วมอีสานบางพื้นที่ในช่วงหยุดยาว สิบสอง และ สิบสาม ก.ค.ฝนจะตกหนักถึงหนักมากในภาคอีสาน อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ ร่องมรสุมจะเคลื่อนผ่านเหนืออีสาน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย วันนี้วันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชวลิต จันทรัตน์ ประธานกรรมการบริษัททีมคอนซัลติ้งแอนจิเนียริ่งแอนด์แมเนจเมนต์จำกัดมหาชนหรือทีมกรุ๊ป ในฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำ ได้ออกมาเตือนว่า ในระหว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม ก.ค.มีความเป็นไปได้มากจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลัน ในบางพื้นที่ด้วย แต่ในช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ เจ็ด ก.ค.ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาว จะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ดังนั้นจึงขอให้ระมัดระวังในการเดินทางและติดตามข่าวสาร สภาพภูมิอากาศอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามนะครับคำเตือนนี้ถูกเผยแพร่ออกมาหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่สาม ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสี่ ก.ค.นี้ จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นประมาณช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ ก.ค. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางบริเวณ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับประกาศเตือนจากทีมกรุ๊ปนะครับ วันที่ สิบสองถึงสิบสาม ก.ค.นี้นะครับอาจจะมีน้ำท่วม ภาคอีสานบางพื้นที่นะครับ ก็ขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทางจังหวัดภาคอีสานนะครับก็ขอให้ระมัดระวังอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในบางพื้นที่ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านจงโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ